สวัสดีครับ ใครหลับอยู่กรุณาตื่น ของดีมาแล้ว <laughs> พี่น้องบางสะพานอยู่ไหนครับ บางสะพานผมทับสแกครับ ประจวบคีรีขันธ์ พี่น้องสุราษฎร์อยู่ไหนครับ สุราษฎร์ธานี ยินดีต้อนรับได้ข่าวว่าเพิ่งมาถึงนะครับ แสดงว่าก่อนเดินทางดูฤกษ์ดีเพราะมาเจอของดีเอาทีเดียว <laughs> ก่อนพูดมีกติกาว่าถ้าท่านง่วงผมจะหงอย ถ้าท่านคึกผมจะคึก จะเอาแนวไหน เอาแนวไหนส่งเสียงหน่อย ขอบพระคุณครับ จบแค่นี้ <laughs> ระหว่างคอย จากหกโมงเย็นจนต้องกล่าวว่าอรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ เราก็ได้ดูคลิปที่ทั้งชวนนท์เอาภาพมาให้ดู อรรถวิทย์เอาคลิปมาให้ดูนะครับ ระหว่างนั้นก็เลยนั่งแต่งกลอนไปเรื่อยๆแล้วครับ ได้ข่าวว่านางธิดาถาวรเศรษฐ์ คมคูอธิการบดีทั้งหลาย อธิการบดีคนแรก ที่ประกาศว่าวันพรุ่งนี้ปิดการเรียนการสอน คือด็อกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ด็อกเตอร์อาทิตย์บอกกับลูกศิษย์และคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตว่า ปิดเรียนแล้ว เปิดเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าไม่มีประเทศที่ดีแล้วเราอยู่ไม่ได้ ชัดเจนไหม ถูกต้องไหมครับสิ่งที่ด็อกเตอร์อาทิตย์พูดถูกต้องไหมครับ เสียงอ่อยมากเลยถูกต้องไหมครับ โอเคมันต้องอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอีนกแสก ที่แรกที่มึงต้องบินไปเกาะคือมหาวิทยาลัยรังสิต แล้วให้เขาปลิดชีวิตมึงที่นั่น ดีไหมดี ดีไหมครับ มีกลอนให้นกแสกตัวหนึ่ง นะ มาโห่ไล่ อีนกแสกกันหน่อยครับ หนึ่งสองสาม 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 เยี่ยมเยี่ยม มาโหไล่อีนกแสกกันหน่อยครับ แค่ขี้ข้าสับปรับอีกตัวหนึ่ง กราบไอ้แมวเต็มที่ อย่างกสิวลึง บูชามากครับ อย่าทะลึ่งกับคนดีๆที่ราชดำเนิน อย่าทะลึ่งอีนกแสก ประชาชนที่มาที่นี่ไม่มีใครบังคับข่มขู่มา นิสิตนักศึกษานักเรียนครูบาอาจารย์มาด้วยความสมัครใจมาไล่คนชั่ว ใช่ไม่ใช่ ทางนี้ใช่ไหม ข้างหลังในหัวลำโพงใช่ไม่ใช่ ข้างหลังไม่ได้ยินเสียงเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ บางสะพานใช่ไหมเรามาไล่คนชั่ว ใช่ไหมใช่ ใช่ไหมใช่ เยี่ยมนะเพราะฉะนั้นอีนกแสกมึงไปตายซะ ยังไงก็แก่แล้วนะ นกแสกมีสามีชื่ออะไร ชื่ออะไร ผิด นกแสกมีผัวชื่อนกกระจอกไม่กินน้ำ นางจึงได้หงุดหงิดงุ่นง่านมาอาละวาดกับคนโน้นคนนั้นคนนี้ น่าเห็นใจเนาะ คนถัดมา เขาเปิดคลิปสรยุทธ์สัมภาษณ์นางสาวยิ่งลักษณ์ มีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาไม่ได้เอามาฉายสรยุทธ์ถามยิ่งลักษณ์ว่าเออ เวลานี้แคนดิเดตนายกตอนนั้นหาเสียงกันอยู่นะครับคุณอภิสิทธิ์ก็หล่อคุณยิ่งลักษณ์ก็สวย คุณยิ่งลักษณ์จะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ยังไงบ้างครับ ยิ่งลักษณ์พอได้ยินคำว่าสวยเท่านั้นยิ้มเหงือกกระดกเลยนะฮะ แล้วก็ทำเป็นบิดซ้ายบิดขวา ว่าเออ เรื่องสวยนี่เราไม่พูดกันดีกว่านะคะเราคอยดูการบริหารการทำงานดีกว่าค่ะ แต่สองปีที่ผ่านมากูไม่เห็นมึงทำเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่ง บอกแล้วถ้าพวกเราคึกผมจะคึก <laughs> สองปีแล้วที่เอาแต่ทำสวยอย่างเดียว ใช่ไม่ใช่ และอีวันที่เขาถามทำเป็นกระบิดกระบวนว่าจะคุยเรื่องสวยเลยค่ะคุยเรื่องทำงาน อย่างนี้เรียกว่าอะไร อย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ เป็นภาษาถิ่นบางสะพานนะตอนแหล <laughs> วันสองวันที่ผ่านมา คุณพี่สอซึ่งเคยถาม น้องปอ ว่าอาจจะเอาความสวยมาเป็นประโยชน์ยังไง ได้บอกลาในรายการตอนจะจบรายการนะครับ มาจากไหนอีกครับ ปรบมือให้พี่น้องของเราหน่อย มาสมทบอีกแล้วมาสมทบอีกแล้ว มีคนถามว่าทำไมหลายคนมาที่ราชดำเนินทำไมไม่ไปที่เมืองทองธานี ทำไมไม่ไปกันครับ คำตอบง่ายๆก็คือว่าเรามาปกป้องชาติเราไม่ได้มางานตลาดนัดโคกระบือ คนละธุระกัน คนละธุระกันใช่ไหม ใช่ไหมบางสะพาน ต้องเรียกกองเชียร์จังหวัดตัวเอง <laughs> เรามาปกป้องความถูกต้องให้ประเทศชาติเราไม่ได้รับจ้างมาเดินเที่ยวตลาดนัดโคกระบือหมดเวลาหกชั่วโมงขึ้นรถกลับ ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณค่าและศักดิ์ศรีมันต่างกันมาก เพราะฉะนั้นอย่ามาถามว่าทำไมมาที่นี่ไม่ไปที่นั่น เพราะที่นั่น เขาไถ่ชีวิตโคกระบือกัน ก็เลย จะกลับไปย้ำว่า เวลาที่ประชาชนมาที่นี่เนี่ย ขณะนี้จะมีกระบวนการโจมตีมากมายนะครับ ยกตัวอย่าง ไม่รู้ว่าเธอตั้งใจโจมตีหรือไม่ แต่ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังคำพูดของคนที่ผมจะอ่านให้ฟังต่อไปนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นางสดศรีสัตยธรรม กกต.ด้านกิจการพรรคการเมือง กล่าวถึงกรณีที่มีกลุ่มต่างๆออกมาชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมว่า ตั้งใจฟังดีๆนะ ตั้งใจฟังดีๆนะฮะ นางสดศรีให้สัมภาษณ์ว่า ตนรู้สึกมีความเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้เป็นอย่างยิ่ง แม้รัฐบาลจะยอมถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและกฎหมายที่มีลักษณะเกี่ยวข้องออกจากรัฐสภาทั้งหมดแล้ว รวมทั้งประกาศชัดเจนว่าจะไม่นำกฎหมายดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาอีก แต่ปรากฏว่ายังมีการชุมนุมอยู่ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาได้ เป็นไง พอใจไหม พอใจไหม ไม่พอใจเป่านกหวีดไม่พอใจเป่านกหวีด เป่าให้มันตื่นเลยเป่าให้คนพูดมันตื่นให้ได้ นางสดศรีบอกว่ารัฐบาลเขาก็ถอนออกมาหมดแล้วเนี่ยทำไมยังมีการชุมนุมกันอยู่ รู้สึกเป็นห่วง ดังนั้น ขอให้ทุกฝ่ายมีสติและยึดมั่นในกฎหมายเพื่อความสงบสุขและความเรียบร้อย เนื่องจากมองว่าประเทศไทยในช่วงเวลานี้ควรจะเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีกว่านี้มากกว่ามานั่งขัดแย้งกันเอง ก็เลยมีกลอนมาฝากคุณสดศรี ชอบใจตรงไหนแสดงตนเวลานั้นทันทีอย่างเงียบ อย่าช่วยใครมดเท็จ อีเห็ดสด เข้าใจไหม อย่าช่วยใครมดเท็จอีเห็ดสด อย่าช่วยโจรโป้ปดหลักกฎหมาย ราชดำเนินล้วนคนดีไม่มีควาย จริงไม่จริง จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นเห็ดขี้ควายไม่มีทางได้ขึ้นที่นี่ อย่าช่วยใครมดเท็จอีเห็ดสด อย่าช่วยโจรโป้ปดหลักกฎหมาย ราชดำเนินล้วนคนดีไม่มีควาย อย่าทำลายนิติรัฐอี พูดต่อไม่ได้ ต้องรักษาเกียรติคนประจวบคีรีขันธ์ เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตอนจบใหม่ให้สุภาพขึ้น อย่าช่วยใครมดเท็จอีเห็ดสด อย่าช่วยโจรโป้ปดหลักกฎหมาย ราชดำเนินล้วนคนดีบ่มีควาย อย่าทำลายนิติธรรมอีหำลิง เพราะขึ้นเยอะเลย เพราะกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ เวลานี้พวกเรามาอยู่กันที่นี่ จำนวนไม่น้อยเดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยจิตใจเดียวกันก็คือว่า บ้านเมืองของเราเราไม่ยอมให้ใครย่ำยี พี่ชายโกงชาติโกงแผ่นดิน ส่งน้องอัปรีมานิรโทษกรรม ทำได้ยังไง เราจะยอมได้ยังไง ใช่ไหมครับ ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม เสียงแค่นี้มันไม่กลัวหรอก ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ยอมหรือไม่ยอม สรยุทธสุทัศนจินดา บอกว่า รัฐบาลเขาถอย จนเกียร์พังหมดแล้ว ทำไมยังไม่กลับบ้านกันอีก แถมยังขึ้นรถมาอีกจากสุราษฎร์จากประจวบขึ้นมาทำไม เราจะตอบว่าไงดี รัฐบาลเขาอุตส่าห์ถอยจนเกียร์พังแล้ว ทำไมยังไม่กลับบ้านกันอีก ก็ตอบง่ายๆว่า มึงขับรถเข้าผิดซอย และมึงจะถอยในซอยเดิมหาพ่อมึงเหรอ เข้าไปให้ถูกซอย นี่เข้าผิดซอยแล้วซอยกันยิกเลยตีสามตีสี่ ดันจนกฎหมายนี้ออกมา ไม่เกรงใจประชาชนไม่เคารพหลักการเลย และพอประชาชนออกมาไล่ ใช้ขี้ข้าออกมาแก้ต่างต่างๆนานา ดูถูกสติปัญญาของคนที่นี่ รัฐบาลเขาถอยจนเกียร์พังแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านกันอีก ก็ตอบอย่างที่ตอบแล้วครับ ว่าก็มึงเข้าสุดซอยมึงจะถอยหาบุพการีมึงเหรอ ใครเป็นคนดีเรามีกลอนให้ทั้งนั้นอะ เอามา ให้พี่สอแกสักบทไหม ใครต้องการสักบทหนึ่งให้พี่สอยกมือ ส่งเสียง ไม่งั้นไม่มีนะ เอาสักบทหนึ่งนะ อ่ะ คุณกินอิ่ม กินพอไม่สรยัต คุณกินอิ่มกินพอไม่สรยัต คุณถนัดการเลียเพลียบ้างไหม คุณถนัดการเลียเพลียบ้างไหม ทุกความอิ่มคุณกลืนกินแผ่นดินไทย คุณทำได้ยังไงไอ้สรยัต แค่นี้พอบอกๆเดี๋ยวมันฟ้องเอา กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัว <laughs> วันพรุ่งนี้จะเป็นจริงๆต้องวันนี้แหละนะ เย็นๆเป็นเวลาสำคัญ ที่เราขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ทาง Blue Sky ที่บ้าน มารวมกับพวกเราที่นี่ให้มากที่สุด ไม่ต้องกลัวอีนกแสกจะจดชื่อ เพราะอีเฮียนี่ไม่จดชื่อหรอกจดแต่ตัวเลขไปเบิกเงิน ทำเป็นประกาศว่าจะเช็คบินอธิการบดีที่ออกมา เขาไปแดกอะไรที่ร้านมึงเหรอมึงจะเช็คบินน่ะ ขายอะไรมันขายอะไร ไม่เคยเห็นมันขายอะไรเลยนอกจากขายชาติ แล้วจะเช็คบินทำไม ไปวางบินกันนายมึงดีกว่า ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่ารายละยี่สิบนะฮะ ใครมาอีก ปรบมือต้อนรับหน่อย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ จะหลั่งไหลมาอย่างนี้ทั้งวันครับพี่น้องครับ จะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศอย่างนี้ทั้งวันครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะฮะ เราคุยกันมาค่อนคืนเราคุยกันมาหลายวันเราคุยด้วยจิตใจและภาษาเดียวกันว่า ประชาชนที่อยู่ที่นี่ประชาชนที่มาที่นี่รับไม่ได้กับกฎหมายที่ทำลายหลักการทุกอย่างของประเทศ เราจึงมายืนตรงนี้ มีหลายคนถามว่า ในที่สุดกฎหมายนี้ซึ่งขัด หลักหลายอย่างรวมไปถึงขัดรัฐธรรมนูญด้วย และอาจจะต้องไปจบที่ศาล และเราจะออกมานั่งนั่งนอนนอนกันทำไมทำไมไม่ให้ศาลท่านจัดการ เราจะตอบว่าไงฮะ เราจะตอบว่าไงฮะ ผมตอบเข้าไปว่าก็กูเป็นประชาชนไง ศาลท่านมีหน้าที่ของท่านมีกระบวนการของท่าน แต่ประชาชนเมื่อเห็นโจรอยู่ตรงหน้า มึงจะดั้งบอกว่าเชิญเคาน์เตอร์ถัดไปที่ศาลเลยค่ะ อย่างนั้นไหม ประชาชนทุกคนมีหน้าที่ปกป้องหลักการ เราต้องการสังคมเราต้องการประเทศที่มีหลักการ หลักการสำคัญที่สุดคือกฎหมายซึ่งเป็นคือแปรของบ้านเมืองทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเสมอเหมือนกัน ทำไมคนเผากลับไม่ต้องติดคุก แต่คนถูกเผาช่างหัวมึงอย่างนั้นเหรอ ใช่ไม่ใช่ ทำไมทหารที่ถูกยิงตายย่านนี้ต้องตายฟรี ทั้งๆที่เขาออกมาทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ส่วนไอ้คนที่ยิงทหารปล่อยมันไปอย่างนั้นเหรอ นี่มันเป็นกฎหมายประสาอะไรครับ และตอนแรกยืนยันกันนักหนาว่าบ้านเมืองจำเป็นต้องมีพระราชบัญญัติฉบับนี้ พอพวกเราออกมา มันบอกว่าถอยก็ได้ ไม่ต้องมีก็ได้ ทั้งถอยทั้งถอนป่านนี้ร่วงเกรียนเตียนโล่งหมดแล้วล่ะฮะ เพราะฉะนั้น นี่คือความสับปรับที่ชัดเจนที่สุด วันหนึ่งบอกว่าต้องมี วันหนึ่งบอกว่าถอยได้ถอนได้ แล้วก็สัญญาว่าจะไม่มีอีก อุปมาเหมือนเราจับได้ ว่ามันเป็นโจร มันบอกว่าไม่เป็นละไม่เป็นละไม่เป็นละ จะไว้ใจมันได้ไหมครับ จะไว้ใจมันได้ไหมครับ จะปล่อยให้อยู่ในอำนาจและบอกว่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอนเดี๋ยวดันเดี๋ยวสุดซอยอย่างนี้ต่อไปไหมครับ จะเก็บไว้บูชาไหมครับ แล้วจะทำไงดีครับ แล้วจะทำยังไงกันดีครับ จะให้มันอยู่หรือให้มันไป ก็เขาถอยให้แล้วไงทำไมใจร้ายกันอย่างนี้ เขาถอยกันสุดซอยแล้วถอยจนเกียร์พังแล้วจะให้อยู่หรือไม่ให้อยู่ ให้ไปหรือไม่ให้ไป ยิ่งลักษณ์ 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 จะให้ไปไหนล่ะคะ มีคนบอกว่าการออกมาแถลงวันก่อนของยิ่งลักษณ์นั้น จะเป็นการได้พูดครั้งสุดท้ายบนแผ่นดินนี้ เพราะนั่นคือใบเสร็จยืนยันว่า ผู้หญิงคนนี้ตอแหลจริงๆ เดิมนั้นเราเพียงแต่สงสัยเดิมนั้นเราเพียงแต่กล่าวหา แต่ใบเสร็จจากการแถลงของเธอกลับไปกลับมาคือเครื่องยืนยันว่าเธอเป็นเช่นนั้นจริงๆ นับจากการแถลงครั้งนั้นยิ่งลักษณ์จะไม่มีโอกาสได้พูดอะไรอีกแล้วนอกจากไปบอกที่เคาน์เตอร์ตั๋วเครื่องบินว่าซื้อตั๋วออกนอกประเทศหนึ่งใบ แล้วอย่าไปพูดประเทศผิดล่ะ นะอย่าไปบอกว่าซื้อตั๋วไปประเทศซิดนีย์หนึ่งใบ เขางงกันตายชัก เพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าเราทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว เราเพียงแต่มายืนยันร่วมกันที่นี่ว่า กฎหมายฉบับนี้ใช้ไม่ได้ เป็นกฎหมายที่เลวทราม แต่ทางออกของปัญหานี้ไม่ใช่แค่เอากฎหมายให้พ้นไป แต่คนเลวทรามที่ออกกฎหมายฉบับนี้ต้องไปด้วย ใช่ไม่ใช่ เพราะถ้ามันอยู่อีกเดี๋ยวมันก็ให้กำเนิดกฎหมายชั่วๆออกมาอีก เราไม่มีวันไว้ใจคุณอีกแล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้บ่ายๆเย็นๆศาลประชาชนจะเปิดขึ้น ถึงเวลานั้นทุกท่านต้องลงมติ ว่าจะเก็บไว้ หรือจะใส่หัวไป จะเอาไง ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมันรู้ ตอนนี้มันยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ตัวเลย แค่ไม่อยู่กรุงเทพหลบไปอยู่ต่างจังหวัดเท่านั้นเอง แต่ต่างจังหวัดพอไหม แค่ต่างจังหวัดพอไหม ต้องไปไหน ไปไหนนะ ไปนรกเลยเหรอ โอ้ยไกลไป ไปไม่ถูกหรอก <laughs> เพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยนะครับว่าไม่ว่าใครจะพยายามโจมตีพวกเราที่นี่อย่างไรขอให้เรายืนหยัดและยืนยันว่าเรามาทำหน้าที่ประชาชนของประเทศชาติ หน้าที่ประชาชนไม่ใช่แค่ไปเลือกตั้ง แล้วกลับมานั่งพับเพียบให้มันโขกสับยังไงก็ได้ ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจเป็นเจ้าของบ้าน เพียงเลือกตัวแทนไปบริหารจัดการประเทศชาติให้ชั่วคราวเท่านั้น แต่วันหนึ่งวันใดที่ประชาชนพบว่าตัวแทนเหล่านั้นมีแต่จิตใจคิดจะทำระยำตำบอนกับบ้านเมืองของเรา เราจะต้องออกมา และบอกกับพวกมันว่าออกไป ไหนลองซ้อมบอกหน่อยสิ เบาแล้วเกินกลับบ้านดีกว่า วันนี้ง่วง มีอิทธิฤทธิ์ไม่มาก ก็จะจบ จะจบด้วยการบอกกับรัฐบาลว่า คุณจบแล้ว คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรอีกแล้ว คุณไม่ต้องนั่งรอความหวังว่าวันนี้วุฒิสภาจะคว่ำกฎหมายนี้ให้คุณ เพราะเขาพูดกันทั่วไปหมดรู้กันหมดแล้วว่า กฎหมายไม่ได้ตายด้วยวุฒิสภาเป็นแค่การวางยาสลบ และเดี๋ยวพวกคุณนะครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันคุณก็ดันมันขึ้นมาอีกสันดานชอบดันอย่างพวกคุณเนี่ย และในขณะเดียวกัน จะวันไหนก็ได้สักวันหนึ่งคุณแค่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วออกเป็นพระราชกำหนดนิรโทษกรรมทุกอย่างก็สมใจคุณ ผมถึงบอกว่าคุณจบแล้วความน่าเชื่อใจของคุณไม่เหลือแล้ว เราปล่อยให้คุณอยู่กับอำนาจไม่ได้อีกแล้วครับ เอาอำนาจนั้นคืนกลับมาให้ประชาชนเดี๋ยวนี้ เอาอำนาจคืนกลับมาให้ประชาชนเดี๋ยวนี้ แล้วไม่ต้องขึ้นป้ายโจมตีประชาชน ไม่ต้องใช้สื่อที่เป็นสุนัขรับใช้โจมตีประชาชน แล้วไม่ต้องปั้นม็อบเสื้อแดงมาชนกับประชาชน เพราะทุกสิ่งที่คุณทำนั้นยิ่งบั่นชะตาชีวิตของคุณให้สั้นลงสั้นลงสั้นลง จะจบด้วยกลอนบทนี้ ซึ่งถือว่าแทนใจพวกเราทุกคนที่นี่ มาที่นี่วันนี้ไม่มีใครจ้าง จริงไม่จริง ใครได้ตังค์บ้าง ถ้าได้แบ่งด้วยนะ มาที่นี่วันนี้ไม่มีใครจ้าง เงินไม่อาจจะง้างใจเราได้ ใช่ไม่ใช่ เรามีศักดิ์ศรีมากพอ เงินไม่อาจจะง้างใจเราได้ มาขจัดพวกเหลือเดนกับอีเวนตะไล เอ๊ะมันคือใคร ใส่หัวมันออกไปไม่เอาแล้ว เงินแผ่นดินก็ช่างผลาญอีห่านจิก ได้ยินชัดไหม เงินแผ่นดินก็ช่างผลาญอีห่านจิก ห่านชอบจิกตรงไหนอ่ะ <laughs> ระรีระริกจริงๆไม่ทิ้งแถว นางตุ๊กตาเสียกบาลด้านบ้องแบว หมดรอบเล่นตลกแล้วนะคะนะคะ จะย่าแฝกย่าแพรกโอเวอร์คัม ก็เชิญเถอะนางระยำนางหำหมา อันนี้กลอนมันพาไปขออภัยจริงๆเดี๋ยวมันไม่สัมผัส บ้านเมืองนี้ต้องอยู่ดีด้วยกติกา บ้านเมืองนี้ต้องอยู่ดีด้วยกติกา เอาประเทศคืนมาให้ประชาชน เอาประเทศคืนมาให้ประชาชน ปรบมือดังๆให้ประเทศของเราเราจะเอาประเทศกลับคืนมา ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ